สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2566 นะครับผมก็มาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับในเรื่องของข่าวสารโครงการของภาครัฐนะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็มี 1 โครงการมีในเรื่องของการโอนเงินต่อเนื่องเหมือนกันนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ครั้งที่ 11 แล้วนะครับผมก็โอนต่อเนื่องเลย 13 แล้วก็ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2566 มีการโอนนะครับผมนะรอบหรืองวดที่นะครับผม 11 แล้วก็งวดที่ 12 นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับว่ามีจังหวัดไหนอย่างไรนะครับรายงานความคืบหน้าครับผมการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตามมติครม.นะครับผมซึ่งก็มีการให้หลักเกณฑ์ตามที่เคยแบ่งปันไปนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ 1 วันวงเล็บ 24 ชั่วโมงครับแต่ว่าไม่เกิน 30 วันแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายอันนี้ก็จะได้รับการช่วยเหลืออัตราคนละ 5,000 บาทเกินกว่า 30 วันครับแต่ไม่เกิน 60 วันนะครับอันนี้ก็มีการจ่ายอัตราครัวเรือนละ 7,000 บาทนะครับแล้วก็เกินกว่า 60 วันขึ้นไปอันนี้อัตรานะครับการจ่ายครัวเรือนละ 9,000 บาทด้วยกันนะครับโดยรวมนะครับที่จะมีการจ่ายนะครับซึ่งก็เป็นครั้งที่ 11 แล้วก็ครั้งที่ 12 ต่อเนื่องเลยนะนั่นคือวันที่ 13 คือวันนี้ 13 กุมภาพันธ์นะครับทางด้านของปภ.ได้ส่งบัญชีรายชื่อครัวเรือนในพื้นที่นะครับจังหวัดเชียงใหม่นครราชสีมาแล้วก็จังหวัดศรีสะเกษนะครับให้กับธนาคารออมสินเพื่อจะจ่ายเงินนะครับผมนะรวมแล้วอยู่ที่ 27,475 ครัวเรือนด้วยกันนะครับผมนะเพราะนั้นวันนี้สำหรับเชียงใหม่นครราชสีมาแล้วก็จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมก็ลองตรวจสอบตรวจเช็คดูนะสำหรับในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับในส่วนของวันพรุ่งนี้ก็เป็นครั้งที่ 12 หรืองวดที่ 12 นะครับก็จะมีการจ่ายในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2556 ทางด้านของปภ.เนี่ยได้จัดส่งรายชื่อครัวเรือนนะครับในพื้นที่จังหวัดดังต่อไปนี้นะครับมีจังหวัดสตูล ร้อยเอ็ด สุโขทัย มหาสารคาม ราชบุรี สิงห์บุรี อุบลราชธานี ฉะเชิงเทรา ตรัง บุรีรัมย์ ลำพูน เพชรบูรณ์ น่าน ระนอง แล้วก็จังหวัดลพบุรีนะครับผมมาทางด้านของธนาคารออมสินเนี่ยก็จะเตรียมจ่ายนะครับเงินให้นะครับจำนวนทั้งหมด 22,616 ครัวเรือนด้วยกันนะครับในวันที่ 14 หรือว่าครั้งที่ 12 นั่นเองนะครับหลังจากนี้นะครับก็จะมีระหว่างส่งตรวจความถูกต้องนะของเลขบัตรประจำตัวประชาชนก่อนส่งต่อให้ธนาคารออมสินนะครับก็จะมีอีกจำนวน 13 จังหวัดนะครับราวๆประมาณ 29,736 ครัวเรือนด้วยกันนะครับก็ได้แก่จังหวัดเลยสระแก้วอ่างทองเชียงรายสมุทรสาครชลบุรีนนทบุรีลพบุรีนครปฐมพระนครศรีอยุธยา นครราชสีมาชัยภูมิแล้วก็จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับในครั้งที่13หรือครั้งที่14นะก็เดี๋ยวมีการตรวจสอบนะจังหวัดที่เราแบ่งปันข้อมูลไปนะครับสำหรับประชาชนที่ได้ยื่นคำร้องขอนะครับรับเงินช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถติดตามผลนะครับซึ่งก็จะมีเว็บไซต์นะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงนะครับมหาดไทยนะครับซึ่งก็จะมีนะครับในเรื่องของลิงก์ตัวนี้ท่านก็สามารถเข้าไปนะครับแล้วก็เตรียมกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะหรือนะครับอีกหนึ่งช่องทางก็คือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับสามารถโทรหมายเลขโทรศัพท์ 02 637 3511 นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตกันในช่วงนี้นะครับในเรื่องของการจ่ายช่วยเหลือเกี่ยวกับผู้ประสบภัยนะครับน้ำท่วมนะปีที่ผ่านมานะครับครั้งที่ 11 นั่นคือการโอนวันนี้นะครับวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับจำนวน 27,475 ครัวเรือนด้วยกันนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ครั้งที่ 12 วันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 266 นะครับก็นะครับโอนรวมด้วยกันเนี่ย 22,616 ครัวเรือนด้วยกันนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับเอาละนะเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นในเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับในเรื่องของสิทธิสวัสดิการที่สำคัญที่มีการอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะก็จะรีบนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ